เจนนี่เปิดภาพอัลตราซาวด์ลูกสาวคนแรกโครงหน้าชัดมากถอดมาเต็มๆเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วสำหรับนักร้องสาวคนเก่งเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ตอนนี้กำลังเตรียมเป็นว่าที่คุณแม่ตั้งท้องลูกสาวคนแรกน้องยูจินโดยมีกำหนดคลอดในกลางปีนี้ล่าสุดสาวเจนนี่ได้ควงสามียิวฉัตรมงคลไปพบคุณหมอตรวจสุขภาพลูกสาวในท้องพร้อมอัปเดตภาพอัลตราซาวด์ลูกสาวอายุห้าเดือนให้แฟนๆได้ติดตามผ่านทางสื่อโซเชียลพร้อมข้อความประกอบว่าจมูกไปทางป้าป๋าแล้วหนึ่งยูจีนน้อยเรียกได้ว่าเห่อลูกกันสุดๆตั้งแต่ในท้องเพราะแม้แต่หนุ่มยิวก็ได้เอ่ยปากชมลูกสาวจมูกเหมือนพ่อแล้วหนึ่งพ่อก็หล่อแม่ก็สวยแบบนี้ลูกสาวออกมาคงหน้าตาดีไม่น้อยเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ